สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยก็มาเดินอยู่ที่ห้างไมค์ช้อปปิ้งมอลล์นะคะ เข้าไปมาแล้วซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่พลอยก็เดินออกมาก็จะมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ พัทยาตอนนี้นะคะไมค์ช้อปปิ้งมอลล์นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็เห็นมีต่างชาตินั่งกินกันเยอะเลยนะเนี่ย พี่พลอยก็ไม่ค่อยได้ออกมาเนาะ สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้คือไมค์ช้อปปิ้งมอลล์นะคะ เข้าเข้าไปข้างในตะกี้ไม่กล้าถ่าย <laughs> กลัวเขาว่าเอา อันนี้พี่พลอยก็เลยหันมาทางทะเลนะคะ ก็มาถ่ายชายทะเลให้ดูด้วยนะคะ ตะวันก็ใกล้จะตกดินอีกแล้ว <laughs> ใกล้ตะวันตกดินอีกแล้ว เพราะว่าพี่พลอยจะออกมา ถ้าออกมาพี่พลอยก็จะออกมาช่วงนี้เนาะ ค่ะนะคะ อันนี้ให้ดูทะเลนะคะ ดูทะเลนะจ๊ะ สวยงามนะคะเพื่อนๆนะคะ ตะวันก็ใกล้จะตกดินอีกแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวถ่ายตะวันอีกแล้ว วันนั้นมาก็ถ่ายตะวัน <laughs> วันนี้ก็ถ่ายอีกแล้ว <laughs> เจอพอดีเลยเนาะ คอแห้งเลย พัทยาตอนนี้นะคะ อันนี้พี่พลอยมาอยู่ตรงพัทยา เขาเรียกตรงพัทยากลางนะคะ ตรงนี้ อันนี้มีเรือ เรือเต็มเลย เรือจอดเต็มเลยนะคะ เห็น เห็นไหมคะ เห็นเรือไหมคะ เรือจอดเต็มเลยนะคะ พอตอนเย็นๆก็มีนักท่องเที่ยวนะ ออกมาออกกำลังกายกัน ชาวต่างชาติเขาก็มานั่งเล่นกันตรงนี้ แบบว่าตรง ตรงนี้มันเป็นสถานที่พักผ่อนเขาเนาะ แล้วเขาก็มาเดินออกกำลังกายกัน อุ้ย แล้วฝั่งทางโน้นก็คือไมค์ช้อปปิ้งมอลล์ พี่พลอยเดินมาเรียบร้อยละ เดินซื้อของมาละ พี่พลอยไม่ค่อยได้ออกมานะ พูดถึงถ้าออกมาคนก็เยอะอยู่นะ พี่พลอยก็เป็นคนก็ขี้กลัวเฉยๆ <laughs> แต่ออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะ พี่พลอยว่า ออกมาเมื่ออากาศมันก็ดีมากเลยอ่ะ ได้มาดูบรรยากาศดูอะไรอย่างเงี้ย พลอยไม่ค่อยได้ออกมา ดูสิเรือจอดเต็มเลยนะคะ เรือไอ้นี่นะคะเนี่ย เรือพวกเป็นร้านอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ โซนนี้คือโซนของชาวต่างชาติทั้งนั้น ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของพัทยาวันนี้นะคะ ตะวันกำลังจะตกดินก็สวยงามจริงๆเลยนะ ฝั่งที่พี่พลอยส่องไปกล้องไปตรงนี้นะคะ คืออัน อันนั้นไปทาง Walking Street อันนี้นะคะ ทะเลน้ำใสใสมากเลยอะ น้ำใสแจ๋วเลยทะเล เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปชายทะเลให้ดูนะคะ ตะกี้ว่าเข้าไปในห้างอยากจะถ่ายพวกเสื้อผ้าเหมือนกันแต่กลัวเขา <laughs> เกรงใจกลัวเขาว่าเอา พี่พลอยก็ไม่กล้า ซึ่งชาวต่างชาติก็เยอะนะคะ เยอะเลยอะค่ะ พี่พลอยไม่ค่อยได้ออกมาเฉยๆ อันนั้นสถานที่นั่งไม่รู้เขาจะนั่งดื่มอะไรกันเนาะ พี่พลอยก็ไม่ไม่อยากนั่ง <laughs> ไม่ค่อยกล้า เรือจอดเต็มเลย คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ